Riding high when I was king, I played it hard and fast. Walked away, walked.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเซลกิ่ง isuzu นวนครค่ะ วันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็น Mu-X ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัว Active เครื่อง สองจุดสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาพาชมกันนะคะ ว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันนะคะ ในรุ่นของตัวนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกเราติดตั้งมาให้เพิ่มเติมนะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนั่นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบข้างกันเลย ล้อแม็กเดิมทีของเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด สีเงินนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ มีการทำสีเป็นสีดำนะคะ พ่นเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เติมด้วยคิ้วล้อดำแบบนี้เลยค่ะ ให้ความสปอร์ตแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่พอกระจกมองข้างนะคะ เรา built-in ค่ะ ก็คือเป็นเป็นชุดตัวชุดกระจกมองข้างแบบพับได้นะคะ เป็นชุดกระจกพับแบบอัตโนมัตินั่นเองนั่นเองค่ะ ในรุ่นของ Active ตัวเดิมนะคะของเขาอ่ะจะเป็น ฝาท้ายเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเนาะแต่ว่ามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเพิ่มโช้คให้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวปุ่มจะเป็นปุ่มแท้ทั้งข้างหน้าข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยค่ะ ปุ่มกดของตัว Mu-X ตัวนี้นะคะ กดได้ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลย อืม ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในตัวรถกันค่ะ เออเดิมๆทีนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบกุญแจแบบนี้ แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็น push start ลูกค้าจะได้กุญแจแบบใหม่นั่นเองค่ะ ไปดูกัน push start อยู่ตรงนี้เลยมาค่ะ เข้ามาตรงนี้เลย กด push start ตรงนี้นั่นเองค่ะ อ่า นี่เลยมองเห็นไหม แล้วก็หน้าจอนะคะ เดี๋ยวบอกเพิ่มนิดนึง หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่ารับโทรศัพท์ได้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ ในรุ่นของตัว Mu-X นะคะ ปุ่มกดจะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold มาให้นะคะ เวลาที่รถติดไฟแดงเราก็จะได้ไม่เมื่อยอีกต่อไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ในส่วนของเบาะหนังค่ะ มีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดิมทีจะเป็นเบาะผ้านะคะแต่แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวเดียวกับตัว อาร์ เอส เลยค่ะ ก็คือจะเป็นเดินด้ายสีเขียวนะคะ ตัดด้วยสีขาวมะนาวแบบนี้เลยค่ะ ทั้งตรงตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็ตอนสามเลยนะคะ ปูพรมเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งมอบมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้ สามเก้า สามเจ็ดสี่หก ทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะมีงบมากงบน้อย ทักมาได้เลยค่ะ